นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเอ สุตังเอกังสมยังภควาราชคเหวิหารติคิชกุเตปัปปเตเตนะโคปนะสมาเยนะสัพพสตานังพุทธคุโนธัมมคุโนสังฆคุโนอายสมาอนันโทอนุรุทโธสาลีปุตโตโมคคลาโนมหิทธิโกมหานุภาเวนะสัตตานังเอตาทโวจา อิติปิโสภควาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจรณสัมปันโนอิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสภควาโลกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสานังอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาภควาติพุทธคุณาวโคปะทะโม อิติปิโสภควาภินิหารปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุราลชาสยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปณิธานาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภความหากรุณาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปโยคะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควายุติปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาชุติปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคัพพะโอกันติปรมี สัมปันโนอิติปิโสภควาคัพพะทิติปรมีสัมปันโนอภินิหารวโคทุติโย อิติปิโสภควาคัพพะอุทานาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคัพพะมราวิลาหิตาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุตมะชาติปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคติปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอภิรูปาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสุรณะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภความหาสิริปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโลหะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปรินามะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสุนิฏฐปรมีสัมปันโนคัพพะอุทานวโคตติโย อิติปิโสภควาภิสัมโพธิปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลขันธปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสมาธิขันธปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาขันธปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทวติงสามหาปุริสาลคณาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอภิสัมโพธิวโคจตุตโถ อิติปิโสภความหาปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุถุปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาหาสาปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาชวนาปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควานิเพติกาปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจจักขุปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทารสะพุทธกระปรมีสัมปันโนมหาปัญญาวโค ปัญจโม อิติปิโสภควาทานะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาขันติปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปรมีสัมปันโนปารมิวโคฉัตโถ อิติปิโสภควาทัสสะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทัสสะอุปปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทัสสะปรมัตถปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสมติงสะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาตังตังชานะชานังคะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอภิญญานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสติปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสมาธิปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิมุตติปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิมุตติญาณปารมีสัมปันโนทัสสะปารมิวโคสัตตโม อิติปิโสภควาวิชาจรณะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิปัสสนาญาณวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภความโนมยิทธิวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอิทธิวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทิพโสตวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปรจิตตปริยะญาณวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุเพนิวาสานุสติวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทิพจักขุวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสวัคยายานาวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจรณวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจรณธรรมวิชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุนุปุพพวิหารปารมีสัมปันโนวิชาวโคอัตถโม อิติปิโสภควาปริญญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปหานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจฉิกิริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาภาวนาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปริญญาปหานะสัจฉิกิริยาภาวนาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุธรรมสัจจะ ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปฏิสัมพิทายานะปรมีสัมปันโนปริญญาวัคโคนะวะโม อิติปิโสภควาโพธิปักขิยธรรมาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสติปัฏฐานะปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัมมัปปทานะปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอิทธิปาทะปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอินทรียปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพละปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโพชฌังคะปัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอัฏฐังคิกะมัคคะธรรมะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภความหาปุริสสัจฉิกิริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาวรณวิโมกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตตปรวิมุตติปารมิสัมปันโนโพธิปักขิยธรรมวโคทะสโม อิติปิโสภควาทัสสะภรายานาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาฐานาทานายานาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควาวิปากายานาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัพพสาคามินีปฏิปทายานาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควานานาธาตุญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัตตานังนานาวิมุตติกายานาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอินทรียปโรปริยติปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควานิโรธวาวุธานาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาชานา ที่สังกิเลสาธิญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุเพนิวาสานุสติญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจุตูปปาตญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอาสวัคยญาณปรมีสัมปันโนทัสสะภรญาณวโค เอกาทัสโม อิติปิโสภควาโกติสหัสสานังปฏิโกติสหัสสานังหัตถีนังพลาธราปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุริสโกติทัสสะสหัสสานังพลาธราปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจจักขุญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควายมกญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลคุณาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคุณาปรมีสมาปฏิปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาคุณาปรมิสัมปันโนกายะพระวโคทวาทสโม อิติปิโสภควาธามะพระปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาธามะพระญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพระปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พระญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุริสาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุริสายาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาตุรยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุสาหะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาขเวสีญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาขเวสีญาณปรมีสัมปันโนธามะพระวโคเตระสโม อิติปิโสภควาจริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจริยาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกัตถาจริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกัตถาจริยาญาณปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควายาตัถาจริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควายาตัถาจริยาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธจริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธจริยาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาติวิทาจริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปรมีอุปปรมีปรมัตถาปรมีสัมปันโนจริยาวโคจตุทสโม อิติปิโสภควาปัญจุปาทานขันเทสุอนิจจลักขณะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานขันเทสุทุกขลักขณะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานขันเทสุอรัตนขณะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอายตเนสุติลักขณะญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทารสาธาตุสุติลักขณะญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิปริณามลักขณะปรมีสัมปันโนลักขณะวโคปัญจทสโม อิติปิโสภควาคตาฐานาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคตาฐานาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวสีตาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวสีตาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสังวรปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสังวรญาณปรมีสัมปันโนตคตฐานวโคโสระสโม อิติปิโสภควาพุทธปเวนิปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธปเวนิญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควายมกะปาติหาริยาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควายมกะปาติหาริยาญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุพรหมวิหารปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาวรณญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอปริยันตญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัพพัญญุตญาณปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุวีสติโกติสตวชิระญาณปรมีสัมปันโนปเวนิวโคสัตตระสโม